วันนี้เรามีเรื่องราวของคู่แม่ลูกคู่หนึ่งนะครับที่คุณแม่เองนั้นป่วยเป็นเบาหวานจนกระทั่งเสียดวงตาไปแต่ว่าลูกสาวสุดที่รักนั้นก็ไม่ละทิ้งความพยายามที่จะหาทางออกแล้วก็จะทำให้คุณแม่นั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพยายามที่จะกลับมาให้เหมือนเดิมมากที่สุดครับ เป็นเบาหวาน
เบาหวานขึ้นตา
จนเบาหวานขึ้นตา
ค่ะ
ตอนนี้มองเห็นอะไรได้แค่ไหนไหมฮะ
ก็ มองหน้าคุณไม่ค่อยอย่างนี้ชัดค่ะแต่ถ้าไกลไม่ชัดค่ะ
อ๋อมองใกล้ๆพอเห็น
ค่ะ
ลางๆแต่ถ้าไกลๆไม่เห็นเลย
เห็นแต่ไม่เห็นหน้าคนเป็น
เห็นไม่ชัด
ค่ะเห็นไม่ชัดค่ะ
เห็นไม่ชัดนะครับ คุณแม่ป่วยเป็นเบาหวานตั้งแต่ปีอะไรเดี๋ยวผมขอไมค์อีกอันหนึ่งให้ลูกสาวด้วยได้ไหมฮะ
โอ้ ตั้งแต่ปี31อะค่ะ
2531
ค่ะ
อันนั้นป่วยเป็นเบาหวาน
เบาหวานค่ะ
แล้วก็อยู่ในการดูแลของแพทย์
ค่ะ
สูงสุดที่ป่วยเท่าไหร่ครับคุณใจ
มีตอนนั้นที่สึนามิมาพอดีค่ะนั้นคุณหมอไม่อยู่ ขึ้นวันเดียวเลยค่ะถึง800คุณหมอบอกว่าไม่ต้องฉีดไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่า
สึนามิค่ะ
โรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาล มีคุณหมออยู่แค่2 คน
ครับ
อยู่ในการดูแลของหมออยู่แล้วไม่มีปัญหาอันนี้พยาบาลนะคะพอวันรุ่งขึ้น38ค่ะ คุณหมอตกใจกันมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะก่อนหน้าวันที่800เนี่ยปกติอยู่เท่าไหร่ฮะ
ก็อยู่ประมาณ
200 100 กว่า ตอนนั้นนี่ตาคุณแม่มองไม่เห็นเลย เพราะว่าเบาหวานเลยน้ำตาลมันขึ้นสูงมาก
ทำไมจาก800ลงมาเหลือ8 30
38ค่ะ
38นี่
วันรุ่งขึ้นเลยค่ะ
เพราะอะไรครับ
ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าร่างกายตอนนั้นมันเราคาดว่าร่างกายมันความสมดุลนี่มันน้อยละ
ตอนนั้นคุณแม่มีอาการอะไรไหมฮะ
ไม่มีอะไรค่ะแต่มันมองไม่เห็นเท่านั้นเอง
มองไม่เห็นค่ะ
อยู่ดีๆวันรุ่งขึ้นปุ๊บก็มองไม่เห็นเลย
มันหลายวันต่อมาก็ค่อยๆมืดลงทีละน้อยอะค่ะ
อ๋อมันจะค่อยๆมืดไปทีละนิดทีละนิดอ๋อ
ค่ะ
สถานการณ์มันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นได้ยังไงฮะ
สวิงนะ ก็ไม่ดีอะค่ะพอหลังจากนั้นก็คือได้รับอินซูลินนะคะพอมันสวิงเนี่ยคุณหมอก็ให้อินซูลินได้รับอินซูลินปกติ
ครับ
มันก็เริ่ม ดีขึ้น
อืม
แต่ทีนี้ว่าที่มันสาหัสเลยก็คือเรื่องตา
เอามันสูญเสียไปเลย
สูญเสียไปเลยค่ะ
คราวนี้เห็นบอกว่าก็รักษาเรื่องอาการเบาหวานมาต่อเนื่อง
ต่อ
ค่ะ
คราวนี้เริ่มควบคุมได้ยังฮะ
เนื่องค่ะ
ตอนนี้ปกติหมดแล้วค่ะ
ปกติหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
หลังจากปี31หลังจากเหตุการณ์ที่คุณแม่ต้องสูญเสียการมองเห็นไปแล้ว
ค่ะ
เริ่มควบคุมสถานการณ์เบาหวานได้
ค่ะ
เห็นบอกมาปี42เริ่มมามีปัญหาอีก
มันมีมาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณแม่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย เลเซอร์สองข้างไปนี่10 กว่าครั้งแล้วค่ะ และอีกข้างหนึ่งค่ะอีกข้างหนึ่งก็ลอกไปแล้ว
เลเซอร์ตา อ่าฮะ
แต่ มันมีคือสองข้างเนี่ยข้างหนึ่งตอนนี้ จากที่คุณหมอบอกว่ามองไม่เห็นเลย
ข้างนี้มองไม่เห็นก็ดีขึ้นมาหน่อย
อืม
ตอนนี้เริ่ม
ดีขึ้นมาหน่อย
ตั้งแต่รับบิมขึ้นมาเนี่ย เริ่มเห็นแสงนะคะข้างที่ไม่เห็นเลยอะค่ะ
โอ้เดี๋ยวย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวผมเอาจากปี31ก่อนพอเบาหวานขึ้นสูง
ค่ะ ค่ะ
รุนแรงไปจนถึงขั้นที่ว่าทำให้การมองเห็น
อันตรายแล้วค่ะ
เสียไปแล้ว
อันตรายใช่ค่ะ
อันนั้นไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นเลยค่ะตอนสึนามิก็คือ 47เนี่ยค่ะไม่เห็นเลย
ตอนนั้นไม่เห็นเลย เสร็จแล้วยังมีอะไรนะไต
ค่ะ
มีปัญหา
ไตก็มีปัญหาแล้ว
เกือบจะฟอกแล้วค่ะ
ว่า
เกือบจะต้องฟอกไตแล้วเพราะว่าจากเบาหวานนี่แหละฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเบาหวานเนี่ยค่ะ
ค่ะทานยามากค่ะ แล้วเป็นเวลานาน
อ๋อก็หลังจากนั้นก็ทานยาด้วย
ใช่ค่ะ มันมีทั้งความดันเบาหวาน
แล้วก็มี
คอเลสเตอรอล
อืม
คือคุณหมอจ่ายยาเยอะมากค่ะหนึ่งโรคหนึ่งอย่าง แล้วพอทานไป
มีทั้งเบาหวาน
ค่ะ
ความดัน
ค่ะ
ค่ะ
คอเลสเตอรอลสูง
คอเลสเตอรอลมีค่ะ
มีอะไรอีกฮะหัวใจมีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
หัวใจไม่มีค่ะ
หัวใจไม่มีนะฮะ บอกมีข้ออะไรลูกสะบ้าหัวเข่าเสื่อมอีก
อันนี้เร็วๆนี่เองค่ะ
อันนี้เพิ่งมาที่หลังค่ะ
สะบ้าหัวเข่า
อันนี้เพิ่งมาทีหลังนะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว ยังไงฮะตอนนั้น <laughs> หลายอาการ
เยอะมากค่ะเพราะว่าตาเนื่องจากว่าตาไม่ดีแล้วเป็นคนที่ดูแลสุขภาพ ขยันออกเดินค่ะ ล้มบ่อยมากพอล้มไปก็เหมือนคนว่ายน้ำค่ะ
อืม
ถาไปทั้งตัวเลย
อ้าวแม่มองไม่เห็นแล้วแม่ยังจะเดินไปไหนฮะ
ก็
ออกกำลังกายทุกวันค่ะ
เดินออกทุกวัน10 กว่าปีแล้วค่ะ
ทั้งที่มองไม่เห็น
ก็มีเพื่อนพาไปค่ะ
อ๋อแต่เพื่อนจูงไปไปออกกำลัง
ค่ะ
ค่ะพาเดินเดิน
กาย
ก็ถ้าทางเรียบเราก็เดินได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไปใกล้ๆกันเนี่ย
โอ้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ็บข้อ
ค่ะ
ใช่
ผมว่าคนเป็นลูกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่คุณแม่ป่วยหลายโรคหลายอาการ
โอ้เขาดูแลจนออกงานแหละค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องลาออกจากงาน
ลาออกงานค่ะ
ลาออกจากงานค่ะ
เพื่อจะมาดูแลคุณแม่
ค่ะ
แบบเต็มเวลา
เต็มเวลาค่ะ
เพราะเดินไม่ได้อะค่ะอยู่แต่บนเตียง
ทำไมอยู่แต่บนเตียงอะฮะ
ก็เนี่ยมันมาเป็นเข่าเสื่อมเป็นเก๊าท์เนี่ยค่ะ
อ๋อพอเข่าเสื่อมจากการที่ออกไปเดินแล้วหกล้มบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เดินไม่ได้ต้องพักอยู่แต่บนเตียง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วยังต้องมีคนดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องการให้ยา
ทุกอย่างค่ะทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างค่ะ
คุณใจเอง
ค่ะ
ก็เลยต้องออกจากงาน
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาดูแลตลอดเวลา
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่แรกเริ่มแรกเนี่ย ก่อนที่จะเจอบีมเนี่ย สัก ช่วงสิงหาเราเจอบีมที่ว่าวันแม่แม่ได้ทานพอดีแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย3 เดือนค่ะ3 เดือนคุณแม่ กิจกรรมทุกอย่างอยู่บนเตียง ใช้คำว่ากิจกรรมนะคะทุกอย่าง
อะไรบ้างฮะตื่นเช้าแปรงฟัน
อยู่บนเตียง
แปรงฟันทุกอย่างอะค่ะบนเตียง
ทุกอย่างค่ะอยู่บนเตียงหมดเลย
บน
หมด
จะถูกต้องค่ะนั่งกระโถนขอโทษนะนั่ง
เตียง อาบน้ำ
เช็ดตัวเอา
กระโถน เช็ดตัวน้ำไม่ได้อาบมาเช็ดตัวทุกวัน
บนเตียงหมดเลย
ทุกอย่างอยู่บนเตียงหมดเลยเพราะว่า
นอนหรือว่านั่ง นั่งได้
นั่งได้ก็ต้องดึงกันขึ้นค่ะ
พยุงนั่ง
อ๋อแต่อยู่บนเตียงหมดเลย
ช่วยเหลือตัวเองที่นั่งเองไม่ได้
อ่าฮะถ่าย
ต้องประคองค่ะ
ปัสสาวะอุจจาระบน
ทุกอย่างค่ะอยู่
บนเตียง
เตียง
บนเตียงทั้งหมด
หมด
ต้องขอบคุณคุณอ้อมค่ะ upline โคราชนะคะคุณอ้อมสุภกร
คุณอ้อมค่ะ
คุณอ้อมบอกว่า โดยปกติแล้วคือจะทำงานอยู่ด้วยกันแต่พอหลังจากป่วยก็จะโทรถามมันอยู่ตลอดเวลาว่า
ครับ
ทำอะไรอยู่ ตอนนี้มีปัญหาอะไรไหมเพราะว่าเรา ไม่มีใครเห็นหน้าเราเลย
อืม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 
เราจะไม่ไปเจอใครเลยไม่มีสังคมเลยตัดหมดไม่เจอเลยค่ะก็บอกว่า
ยังไม่เจอเพื่อนเลย
ตอนนี้ไปไหนไม่ได้ไม่สะดวก
ว่าต้องดูแลแม่
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
คุณน้องบอกว่า ก็ถามว่า พี่ใจคุณยายเป็นอะไร พอเราเล่าอาการเสร็จพี่ใจใจเย็นๆนะฟังหนู พี่ใจมีหน้าที่อย่างเดียว
ครับ
ให้คุณยายกินตัวนี้อย่างเดียว พี่ใจไม่ต้องถามเพราะเรากังวลแล้วไงคะว่าค่าใช้จ่าย
อืมอืม
ใช่ไหมคะ เรากังวลแล้วว่าคือค่าใช้จ่ายมันเยอะแน่นอน
ครับ
กลายเป็นคุณอ้อมบอกพี่ใจอยู่เฉยๆ พี่ใจไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น
อืม
มีหน้าที่อย่างเดียว อ้อมดูแลคุณยายเอง
โอ้ ปรบมือให้เพื่อนอีกคนนึงฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณ
ค่ะ
บอกว่าเป็นเพื่อนเพื่อนรักกันจริงๆนะฮะ
อ้อม ใช่ค่ะใช่ค่ะ ให้ดูแลคุณยายอย่างเดียวตอนนี้พี่ใจไม่ต้องพูดถึงอะไรทั้งสิ้นงานพี่ใจยังไม่ต้องทำให้อะไรทุกอย่างให้มันคลี่คลาย
อืม
แล้วสะดวกพร้อมเมื่อไหร่เข้ามา
ค่อยมาว่ากัน
ค่อยมาว่ากัน
ตอนนั้นคุณอ้อมให้อะไรคุณยายทานฮะ
วันแรก ใหม่ด้วยกันทั้งหมด ให้สีเขียวค่ะ
เออ
วันแรกของการกินคุณแม่เป็นไงคะวันแรกของการกิน2 เม็ดตอนเย็น ตอนเช้าเกิดอะไรขึ้น
ลุกขึ้นได้เลยค่ะ
เอ้ยแม่
จริงๆค่ะ จริงๆค่ะ ลุกได้เลย
เดี๋ยวแม่พูดใส่ไมค์อ่า
ลุก ค่ะ ลุกขึ้น ยืนขึ้นได้แล้วก็ก้าวไปหาโซฟาได้ค่ะ
ประมาณ1 เมตรค่ะ
อืม
พอลุกขึ้นก็ หา walker ไปห้องน้ำได้เลย
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย3 เดือนไม่เคยลุกไปไหน
ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
จากเตียง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะมองไม่เห็นด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขาเดินไม่ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่พอทาน2 เม็ดเข้าไปวันรุ่งขึ้นลุกขึ้น
พอตอนเช้า
ลุกขึ้นยืนค่ะ
ได้อีก2 เม็ด
ตอนนั้นเช้าอีก 2 เม็ด
ประมาณสัก 10 โมง
สาย
ค่ะสาย
ๆลุกขึ้นเอง
ค่ะลุกขึ้นยืนเองแล้วก็ก้าวไปหาโซฟาได้ค่ะประมาณเมตรหนึ่งอะค่ะ
ขอ walker เลยค่ะใจไม่ ขอ walker หน่อยตกใจค่ะเพราะว่า ลุกเองยังไม่มีแรงที่จะลุกด้วยเลยตัวเองทำลุกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่อยู่ดีๆอันนี้ไม่ใช่แค่ลุกขึ้นนั่งนะคะ ลุกขึ้นยืนค่ะนุ่งผ้าถุงอย่างดีเลยพอเสร็จแล้วใจขอ walker หน่อยคือเรามองว่ามันเกิดอะไรขึ้น งงกับ กับสินค้ากับผลิตภัณฑ์
เดี๋ยว <laughs> ผมเองไม่อยากฟันธงเหมือนกันนะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกด้วยส่วนหนึ่งฮะต้องถามอาจารย์อภัยกับอาจารย์พิเชษฐ์ละ
ค่ะ
แต่ขออันนี้นะคุณต้นเพราะว่าพอเราเข้ามาแล้วมาเจอการบรรยายของดรนะคะของท่านดรแม้แต่คนที่เขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย4
อืม
วัน เขามีการขยับลุกขึ้นนั่งได้ขยับเก้าอี้ได้
อืม อืม
อันนี้ของเราไม่ถึงขนาดนั้น เราคิดว่าแม่ยังมี หนึ่งกำลังใจมี สภาพร่างกาย ไม่แย่ถึงขนาดมะเร็ง
อืมอืมอืม
ไม่แปลกค่ะที่วันเดียวลุกขึ้นได้
ผมว่ากรณีของคุณพี่เนี่ยทุกอย่างมันเสื่อมไปหมดละ
ครับ
อะไรก็ตามที่ดีสักนิดหนึ่งมันจะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน
อืม
กรณีที่เราเห็นผลในวันสองวันแรก
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่าก็คงจะสาเหตุเนื่องจากว่ามีการกระตุ้นของเม็ดเลือดขาว มากขึ้น TH1 นะครับ
อืมอืมอืม
อื
แต่ถ้าทานต่อเนื่องไปสีเขียวทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆผมว่าจะไม่ดี
ม
นะครับจะไม่ดี
อืม
นะฮะเพราะว่ามันจะไม่ได้ช่วยให้อาการเบาหวานดีขึ้น
ครับ
ไอ้ตอนนี้ตอนต้นๆมันจะทำให้รู้สึกแข็งแรงขึ้น
อืม
แข็งแรงขึ้น อันนี้อาจจะไม่ใช่เกิดจากผลในเชิงภูมิคุ้มกัน แต่เป็นผลจากด้านอื่นเนี่ยของสิ่งที่เราใส่เข้าไปตรงนั้น
ครับ
มันมีลักษณะการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด นะทำให้แข็งแรงขึ้น
อ่าฮะ ครับ
นะครับได้ดีขึ้น
กระปรี้กระเปร่าขึ้น
กระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับตรงเนี้ยใน
เออ
2-3 วันแรกมันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะครับแต่สำหรับอาการเบาหวานเนี่ย มันจะไม่ลดลงอะนะ
อาจจะยังไม่ส่งผล
ยังไม่ส่งผลแล้วตัวเขียวมันจะไม่ช่วยทำให้เบาหวานลดลง
ครับ
นะครับทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วหลังจากนั้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น ปวดแน่นอนครับ
หลังจากวันแรก
ปวดอยู่2-3 วันค่ะ
สองสามวันแรกที่ทานเข้าไป
ค่ะ
สูตรสีเขียว
ค่ะ
หลังจากนั้นมีอาการปวด
ปวดค่ะแล้วมันจะเหมือนกับมีอะไรมาไต่ในเข่าเราอะค่ะ ไต่ไต่ทนชัยอะค่ะ
เหมือนมีอะไรมาชัยอยู่ในเข่าเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในกระดูกเลยนะฮะ
ค่ะ
อ๋อก็คือยังทานสูตรสีเขียวแต่ปรากฏว่าปวด
ปวดมาก ปวดค่ะก็เลยต้องเข้าออฟฟิศก็พอดีมีบรรยาย
ครับ
Operation BIM เนี่ยค่ะ
เข้ามาฟังที่นี่
ก็มาฟังที่นี่แล้วก็จากการที่ท่านดร บรรยายนะคะว่าสาเหตุมันคืออะไรแล้วทำไมมันต้องเป็นแล้วจะต้องใช้อะไรยังไงก็มีโอกาสนำเรียนแล้วก็ท่านก็แนะนำว่าต้องเปลี่ยนค่ะถ้าไม่เปลี่ยนเป็นสีชมพูเนี่ยยังไงก็อยู่ไม่ได้เพราะคุณแม่จะเลิกทานแล้วค่ะ
ครับ อืมอืม ครับ
มันปวดมาก
อ๋อก็ปวดสิ
ค่ะ
ปวดทรมานเลยใช่ไหมฮะแม่
ค่ะ ปวดทรมานค่ะ
ครับอ่ะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสูตรสีชมพู
ชมพูค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ
ทานเท่าไหร่ยังไงครับ
222
เช้ากลางวัน
เย็น
เย็น
ค่ะ
อย่างละสอง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทานอยู่กี่วันครับ ถึง
ประมาณสัก1 เดือนก็คือ2 กระปุกประมาณ2 กระปุกนิดๆเกือบ3 กระปุก
อ่าฮะ
ค่ะถึงจะลดลงเหลือแค่2 เช้ากับ2 เย็น
แต่ในระหว่างที่ทานนั้นใช้ กิจกรรมทำกิจกรรมอะไรได้
ปกติค่ะ
ทำเองหมดอะค่ะ
ลุกขึ้นได้แล้ว
ตอนนั้นคุณยายพอลุกวันแรกได้ปุ๊บก็พอวันที่2ก็เริ่มขยับแล้วค่ะ ขยับด้วย walker แต่เราก็ไม่ห่างนะคะเพราะว่า
อืม
กลัวล้มถ้าล้มขึ้นไปนี่ต้องบอกว่าปัญหามันเยอะ
อืม อืม
ก็ขยับหาเดินเดินเรื่อยๆพยายามที่จะเข้าห้องน้ำเองทำเอง เราก็เข้าใจอยู่ว่า แม่ก็คงเกรงใจลูกแต่เราก็บอกว่าอย่าเกรงใจนะแม่แม่แม่อย่าเกรงใจก็พาเข้าห้องน้ำค่ะอาบน้ำเราอาบให้
ครับ
ตอนนี้มีความสุขมากเลยกับการอยู่กับห้องน้ำค่ะอาบน้ำมีได้
อืม โอ้แม่ลูกอาบน้ำกัน
ใช่ค่ะ
อืม
อาบเขาต้องอาบน้ำให้หลายเดือนค่ะ
ตอนนี้ทุกอย่าง
เออการมองเห็น มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ใจครับ
อืม
การมองเห็นก็เนื่องจากว่าเส้นประสาทตามันเสื่อมเพราะว่า
มันเสียไปแล้ว
เบาหวานเนี่ยค่ะ น้ำตาลมันขึ้นตา พอขึ้นตาปุ๊บเนี่ยตอนแล้วที่แรกมันก็ยังพอจะเห็นอยู่บ้างใช่ไหมคะพอไปเจอ800แล้วสวิงลงมาที่38เนี่ยตอนนั้นในความสูญเสียนี่แทบจะ 100% เลย ทั้งสองข้าง
มืดเลย
มืดแล้วค่ะมืดแล้ว
มืดแล้วค่ะ
มืดเลย
ค่ะมืดมองไม่เห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไฟยังมองไม่เห็นเลย
โอ้
แต่ตอนนี้ไฟเล็กๆอะค่ะลืมปิดทีวี ปิดแต่รีโมทมันก็ยังมีไฟอยู่ใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่าเล็กนิดเดียวคุณแม่เห็นค่ะ
ก็เห็นแล้วค่ะ
ไฟที่ทีวีเนี่ยสวิตช์ทีวีเนี่ยตอนนี้แม่เห็นแล้ว
เออ
ข้างที่ไม่เห็นเลยนะคะต้องบอกว่าขอบคุณบีมอีกครั้ง ข้างที่ไม่เห็นเลยตอนนี้กลับเห็นแสง แสงเริ่มมาแล้วค่ะ แล้วข้างที่ดีอยู่ประมาณสัก50ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก70แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างกิจกรรมทุกอย่างส่วนตัวคุณแม่ดูแลเองทำเองทุกอย่างค่ะตอนนี้
อืม อย่างนิ้วมือนี่มองเห็นไหมกี่นิ้วอย่างเงี้ยฮะ
เห็นค่ะ
เห็นเหรอฮะโอ้เห็นอย่างนี้ก็ประเสริฐแล้วฮะ
ค่ะ เห็นแล้วก็ไอ้เส้นนิ้วมือเงี้ยเห็น
เส้นเห็นเส้นลายมือเลยฮะ
เห็นเห็นนะคะอะไรเนี่ย
เส้นลายมือเห็นเลยฮะ
ค่ะเห็นแล้วค่ะ
ผมยังมองไม่เห็นเลยฮะเนี่ย
เห็นค่ะเพราะว่าไปลอกต้อกระจกมาแล้วสองข้าง
อ๋อลอกต่อด้วย
ค่ะ
แล้วแสดงว่าการมองเห็นก็ดีขึ้นกลับมา
ก็ดีขึ้นแต่ครั้งนี้มันที่มันมืดไปแล้วนะคะครั้งนี้แต่ว่าตอนนี้ เห็นไฟขึ้นมาแล้วตอนเนี้ยครั้งเนี้ย
เห็นว่าผมหล่อไหมฮะ
เออหล่อมาก
ถ้างั้นถูกต้องแล้วฮะถ้างั้นตาสายตาดีมากฮะ
ครับ
คือแต่เบื้องต้นเนี่ยสามตัวที่มีผลต่อการเสื่อม
เราทำได้ลดมันได้แน่นอนสิ่งที่กับคุณพี่กำลังประสบอยู่ตรงนี้
เป็นผลกับคุณแม่ที่เกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็ยังพอตอบได้นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสุขภาพที่ดีวันดีคืนของคุณแม่เองเป็นเพราะผลิตภัณฑ์ของ Operation BIM ด้วย
ค่ะ
แล้วก็การดูแลความใส่ใจของคุณใจด้วย
ค่ะ
นะครับต้องบอกว่าเป็นการ ร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะ
ก็ชื่นใจนะฮะคุณต้น
ครับ
ค่ะ
คุณต้นก็ชื่นใจแน่นอน
ชื่นใจครับนะครับโดยเฉพาะ
นะคุณใจ จำได้
ผมว่า จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของเราอาจจะเป็นแค่ส่วนเสริมนะฮะอาจารย์จริงๆแล้วเป็นความรัก
ครับ
แต่ดีดี
ของ
ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูก
มากค่ะดีมากดีจริงๆค่ะ
นะฮะ
แต่ลูกก็ดีค่ะดีทั้งสองคนนะ
คือผลิตภัณฑ์ของเราจะไม่ ส่งผลประสิทธิภาพเต็มที่ถ้าไม่มีความรักของทั้งคู่ในการที่จะดูแลกันนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะครับที่น่ารักแล้วก็มาแบ่งปันเรื่องดีๆที่เป็นประโยชน์กับเราด้วยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ